วัสดีจ้าคลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วน เด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังตาทอง
สิแกง หน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อไม้
แบบ แบบแกงธรรมดาเฮานี่แหละก็ได้
แกงเปื้อธรรมดาที่ยายที่หน่อไม้ที่หามาเด้อจ้าเด้อนี่
ดอกนี้ เออตาก็สิตำข้าว
สิเฮ็ดหยังอีกบัดนี้
สิตำข้าวเบื่อ นี่ข้าวเบื่อย่านางพี่น้อง
อ้าว
ใส่ย่านาง
แหน่ใส่ใส่เขาก่อนว่า
เอ้ยใส่ย่านางก่อนก็ได้ดอกยายจะจะเถียง
อืม ตาทองก็สิเฮ็ดอันนี้เด้อนี่หน่อไม้ที่ได้สับมามื้อนี้เลยจ้า นี่นี่เลยนี่นี่ต้นนี้น้อยมันต้นแหนงมันเด้อจ้านี่ นี่สิแกง นี่ต้นนี้ยายก็เก็บไว้เด้อจ้าเด้อ เก็บไว้ถ้ากินโดนๆเด้อจ้า นี่เครื่อง มีผัก อีตูมีนางรัก
ใส่ข้าวเบื่อใส่ข้าวเบื่อเด้อพี่น้องมาที่นี่
อืม มีบอกพริกมีอันยัง หัวหอกหัวหอมเนาะพี่น้องเนาะ อืมคัน ขันยายมัน ขันยายบ่เมื่อยยายก็เฮ็ดสองคลิปสามคลิปเด้อจ้าเด้อ <laughs> แฟนครับสุผู้สุคนอือยาย ตาทองสิมาแกงหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ แฟนครับสุ
โอ
ผู้สุคน
้ยหอมปลาทูเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม เด้อจ้าเด้อ นี่ยายกะ ตำแล้วคือยังตาทองอืม
ยังอยู่บ่ทันแหลกอยู่พี่น้องเมื่อยแขน
อยากกะสิเฮ็ดให้เบิ่งไปเรื่อยๆอันนี้เฮ็ดกินเฮ็ดอยากไปเรื่อยๆเด้อเด้อจ้าเด้อยายไปใกล้บ่ได้เนาะ หาอยู่ใกล้ๆอยู่นี่แหละอืมให้แฟนครับที่เป็นกำลังใจให้ยาย เด้อจ้าเด้อ กำลังใจให้ยายเสียยายได้ มาทุกวันนี้เด้อจ้าเด้ออืม ยายก็คัน แฟนคลับเป็นกำลังใจให้ยาย ก็ กดให้ยายติดตามยายมาตลอด เด้อจ้าเด้อ <laughs> ยายก็เว้า ผิดว่าถืออยู่จั่งซี้แหละ <laughs>
ได้แต่เว้าแต่คำเก่าๆอยู่นี่ล่ะ
เออเออยายก็เว้าอันนี้เนาะยายเว้าบ่เป็นเนาะจ้าเด้อเออ
จักสิเว้าเรื่องอิหยังไปพี่น้องเอ้ย
เออ เออแฟนคลับเอ้ยสุผู้สุคนยายเว้าบ่เป็นเนาะตาทอง
ต่อไปเด้อพี่น้องเด้
จังไดเฒ่าจังจะว่าจังได
อ จังว่าจังได
อืมต้องเป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้ตานะเด้อพี่น้อง
เออจังยาย
แฟนคลับทุกผู้ทุกคน
เออจัง
จังตาสิมีแฮงใจเลยเฮ็ด ทำงานต่อไปพี่น้อง
เฮ็ดคลิปต่อไป
<laughs> ทำงานด้วย
<laughs> เอ้าวันนี้ มื้อนี้ก็ แซ่บๆอีกแล้วจ้า กันตาทองเมื่อยก็
แต่เศร้ามีแห้งแขนแหละเนาะ
ได้เออได้คลิป <laughs> ได้คลิปเดียวคันบ่เมื่อยก็สองคลิปสามคลิปเนาะพี่น้องสี่คลิปก็ได้เด้อจ้าเด้อ อืมถ้าแม่นแฟนคลับเป็นกำลังใจให้เนาะเฒ่าเนาะ เออ
จ้า
แปลกล่ะ เจ้า เจ้าเฒ่าเจ้าเฒ่าแล้วเจ้าก็เมื่อยวะเนาะ
จ้า เมื่อยตัว
เมื่อยก็ลงหน้าลงหลังไปทีเนาะ
ก็สะลือสะลึมไปแต่ตัวพี่น้อง
ตาทองเราเฒ่าแล้วเราก็เมื่อยแล้วอะ
ตำนั่งกะสิเอสิหาตั้งแต่นา
<laughs> มีเพลงคนจนร้องเพลงติล่ะ
มาพี่น้อง เขาบอกให้ร้องเพลงดอก
นะโอ้เขาไม่ร้องเพลงเฮ็ดกินเนาะ
อืม เออพรเขาก็บอกให้พร้
โอ อืมหามื้อนี้ตาทองออกอันนี้เลยล่ำเลยโลอันนี้เองเลยเอาอืมตาทองวายแต่แฟนครับ อันนี้ตาทองเนาะตาทองก็ยังสิได้มีแฮงไปเรื่อยๆเนาะเฒ่าเนาะ
อ่า
อืมตาทองมักมักมักจังซี่เด้ <laughs> มักตำ
มักต่ำ
<laughs> มักเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอืมมันเฒ่าแล้วเด้เพิ่นเพราะว่าแต่เพิ่นเป็นบ่าว <laughs> ยัง
เบิ่งเลย
เตะปี๊บได้อยู่นะ
ได้แล้วเนาะกระดังคือเก่า
ป๊า ดอืมเฒ่าปานนี้เสิน
แต่มันตกใสบ่หูแล้วล่ะ
อือ
ไป
<laughs> จะได้เฒ่า
หั่นสิงไข่พี่น้อง
หันสิงไข่ติ
หั่นสิงไข่ใส่หม้อต้ม
<laughs>
ว่าจะใส่หม้อแกง
ใส่หม้อเลยล้างล้างแล้วเออล้างเออล้างแล้วใส่หม้อไว้เลยเฒ่าเออ
ว่างจังสีได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ตาก็สิสับปลาทูก่อน
เออเจ้าเฮ็ดแกงแบบใดเจ้าว่านี่
สิแกงเล่าๆนี่แหละ
<laughs>
เอาแซ่บๆเลย
เออ ใส่หยังแน่ๆล่ะเฒ่า
อุ้ยหลายอย่างอยู่พี่น้องไล่ให้ไล่หมดนี่ก็
อู้ปลาอู้ใส่ปลาข่อ
ต้มใส่ป้านู่นน่ะล่ะครับ
อืมนี่ตาทองสิแกงแบบลาวๆหามาก็มากินเฮ็ดอยากเนาะจ้าเนาะอืมอุ้ยอย่าเว้าหลายยายอยากให้ตาทองเว้าเอาตาทองเว้าเลยบัดนี้
พี่น้องเอ้ย ตาท้องผัดปลาทูอยู่
<laughs>
สับปกๆอยู่พี่น้อง
อ่ากับปลาทูเค็มใส่สองโตเลยนะเฒ่า
ตัวเครื่อง
โตครึ่งนะเออใส่แซ่บๆไปเลยเด้อจ้าเด้อนี่ตาทองก็ตำไว้แล้วอุ้ยหมุนดีเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า โอ้ยคนต่ำเนาะ
<laughs> อืม
เว้าแล้วก็ตาเว้าลงหน้าลงหลังน้ำ
เฒ่า
เท่าหน้าเท่าหลังเขาว่า
<laughs> พอแต่ซ้ำแต่คำเดียวๆอยู่อืมยายเฮ็ดแต่คัก
เว้าแต่ ว่าแต่คำเก่าๆแหละพี่น้อง
เออยายเว้าบ่เก่งกับตาเนาะเฒ่าเนาะ
จักสิเปลี่ยนไปจะได้คำใหม่
<laughs> จั่งใดยาย
กระเป๋าคำใหม่ก็เว้าไปที่เก่าๆเอง
อืมอืมจั่งใดยายก็สู้อืมเฮ็ดกินนำเว้ากันนำจั่งซี้โสเหล่กับตากับยายแซวกันจั่งซี้แหละเด้อจ้าเด้ออืมเอาใส่เบิ่งเป็นขั้นตอน
แต่ทั้งมันมวนมันมวนโพดดอกพี่น้อง
<laughs>
เฮ็ดกิน
เจ้าได้ทำคลิปแล้วเจ้าม่วนติเฒ่า
เฮ็ดกินอยากให้ลูกพรก็สิพรอยู่ได้
<laughs>
ไปพรพรบ่ได้
เอ้ยตาทองอยากหัวตาทองเด้
อลังคำแท้เขาว่า
<laughs>
เฮ็ดกินเฮ็ดอยากพรเขาว่า
เออแม่นคนเฒ่าแต่กี้เนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
เอาพักแล้วแล้วติเฒ่า
ยังเสียงยังหาวอยู่
เออยังหาวอยู่
ทำบักพริกแล้วเด้อพี่น้อง
ตำบักพริก ตำบักพริกมีบักพริกมีหัวหอมด้วยจ้าโอ้ยยังบ่ทันได้พอใส่ยานางตาทองมาหาตำบักพริกไว้ล่ะเดี๋ยวเอาใส่เทื่อเดียวเลยนะเฒ่ามัน
อันใดล่ะ
นี่ว่าอันนี้ว่า
นี่ ก็ตามบักพริกทีเดียวเลยว่ะ
คนใส่เทื่อเดียวเลย
เออก็ใส่หม้อไปเลยจ้ะ
จะก็ จะก็ไปข้างนะ
เออ
เออหูเฮ็ดเนาะเฒ่าเนาะ
ข้างแล้วก็อ้อๆเลยว่ะพูดถึงกับ
เออหูเฮ็ดเอา
ปรุงเครื่อง
ป้าใส่
สันจอย
<laughs>
แจกพี่แจกน้องเฮาจ้ะ
พี่น้องแฟนคลับเอ้ยฟังตาทองเว้าเด้อ คันอันนี้จะได้กะคอมเมนต์บอก อืมคันว่า
เว้าเว้าเป็นเกือบเป็นปั้นนกแก้วเนาะพี่น้อง
<laughs> ติติได้เลยเด้อจ้าเด้อติได้เลย ติตากับยายได้เลย คอมเมนต์บอกได้เลย
อยากเฮ็ดได้แต่ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วเนาะคนอันนี้เนาะ
เท่านั้นแล้ว
อืม หกสิบ หกสิบกว่ายังแจ๋ว
ก็ยังอยู่กับน้องอยู่แน่นะ
ยังบ่อืมเอ้ย บ่แม่นวัยรุ่น
ป้าย่านแต่
เอ้า
คล่องโพดแล้ว
<laughs> แต่ก่อนแบกข้าว เทื่อละสองสอบติเฒ่า
เว้ยเทื่อละสอบปานน่ะเนาะ
<laughs> แต่เดี๋ยวนี้นะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็สอบปุ๋ยพี่น้อง
อืม
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วแต่กี้ก็สอบปานนี่พี่น้อง
<laughs> เออ
ยึดธงเลย
อืม แม่น
นอนคืนให้ตรงไห้ตรงหน้าคุณได้ นอนพังแต่เสียงคึบคึบคึบอยู่
แต่ก่อนเขาว่าจะได้แน่ๆ
นี่ล่ะนี่ก็ว่าโอ้ยเจ้าสิมา
อ่ะเอาติล่ะ <laughs> เอาเอาเอาลองเอาเดี๋ยวมันมัน
อะไรเนาะมาก็เป็น ดึงเด้อละสองเขาว่า
เออ <laughs> แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเนาะเฒ่าแม่นอีหลีเด้อพี่น้องอืม เกี่ยว
จากแล้วขึ้นเราเฉย
ตักอืม ตามสมัยเฒ่าตามสมัย
ตามสมัย
แต่ตีเทื่อสิตีแล้ว
แต่กี่นอน
โอ้ยคนใดหน้าหลายจักหมู่เนาะเฒ่า
อุ้ยนอนคืนนอนยังหุ่นแล้วพี่น้องใส่ห
เออเออ หอมัใส่ลง
วหอมเด้อพี่น้อง
เออเฮ็ดนำคุยกันนำจังซี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ อืม
ใส่นี่เด้อพี่น้องเด้อ
อืมใส่เป็นหยังอันนี้ <laughs> เออ
กระชาย หัวกระชายเด้อพี่น้องเด้อ
เขา แล้วก็เพิ่นบ่ได้อันนี้จ้างในเจ้าที่กินเนาะแม่นบ่
เนาะลงแขก
เออ ลงแขกอืมเกี่ยวแล้วก็
ว่านเกี่ยวเนาะ เขาเอิ้นว่าลง
ทางแรกอันทางเช้ามาก็พากันมัดเนาะเฒ่าอืมมัดแล้วก็ จะก็อันอืม
มัดแล้วทั้งแรกก็หาบขึ้นหาบแล้วทางนี้พี่น้องดันเขาล้านแล้วเนี่ยก้องเขาปุ่ม
อืม อืมแล้วก็ อืมแล้วก็ตีแล้วก็ตีตีข้าวจะอืม
อ่ะเอาปลาทูใส่แล้วด้วยพี่น้องเด้อ
เอาปลาทูลงไป สมัยที่กี้เอ้ยจะแม่นมันม่วนจังพี่น้องเนาะ
เออ
อืม
โคนเพื่องจิ้วใส่ดาคนดีเด็ด
แต่ว่าพาแต่ผู้สาวน่ะเฒ่า
จ้า เออยายถือใจ
นี่เด้อจ้า
กิน กินแซ่บๆไปเลยมื้อนี้
นี่
อืม เดี๋ยวก่อนเด้อพี่น้อง
นี่แหละเขาอื่นให้เบิ่ง อ
อืมื
มแซ่บเลยนอนอนี่หน่อยสิเนาะเฒ่าเนาะ
อืมนอนค่ำ
เออนี่เขาอื่น
อืม
นอนางอุ้แน่นอ
นอน
นอนางมันว่ะ
นอนแหนง
นอแนงเดียว <laughs> โอ้ยเว้าอีกก็ลงอีกเว้าอีกก็อันนี้อีกเนาะพี่น้องเอ้ย อืม อืมเอาเทลง
ไปทั้งที่ลง
เออนั่นแล้วก็บอกพี่โก้ย นี่ ยานางก็ใส่น้ำแล้ว
ย่านางบ่แม่นใส่
เออ
อันไหนคนได้พี่น้อง
ใส่มือ มือกันล้างสะอาดอยู่อ้าว กองคนเขาอื่นแกงลาว
เด้อพี่น้องเด้อกล้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อจ้าบ่ได้ใส่กะทิเด้อจ้าเด้อเออเอา
กึกกึกกึก
กองลงไป นี่ เออ นี่พี่น้อง เอ้ย ผู้ใดอยากแซ่บแฟนคลับอยากแซ่บก็มากินในตาทองเด้อตาทองเฮ็ดกินดีอีหลียายทองนี่ ไปหากินคือ ไปหากินคือ
หากินหยัง
ไปหา หากินในโคกในป่าในไร่ในนานี่คือ ตาทอง
เอามามามา
มาเฮ็ดจังซี่ยายทอง
เอาไปอีกแน่
นะ จังซี่บ่ยาดอกเอาเทเฒ่า
อยู่กับที่เทอยู่นั่น
เอาใส่ไปเทิงจังซี่จังซี่เลยเลยเนาะเฒ่า
บ่
<laughs> อืม
จักหน่อยก่อน
เอายานางเขาเรียกข้าวเบื่อ เด้จ้าเอาเออนะ นี่
ข้าหูเห็ดเนาะ
เฮ็ดเนาะ เฮ็ดแซ่บๆเด้อเฒ่าเด้อ
จ้าแซ่บอยู่ คันได้เฮ็ดแล้วจังได๋ก็แซ่บ
อืม แล้วก็ตาทองก็สิได้ไปโกนสวนอีก นี่จ้านี่เฮ็ดให้ เออกินมื้อแลงแซ่บๆไปเลย
คนพ่อมันอันนี้แตกออกซื่อๆดอกพี่น้อง
เออพี่น้องเอ้ย เฮ็ดปานใดก็บ่ได้ได้กินอ่างเนาะตาทองกนแต่สวนอยู่ช่วงนี้ เนาะเฒ่าอืม
จ้า ฮะ
ใกล้สิแล้วเลยที่เฒ่าคนสวน
ใกล้แล้ว
ติเออยายจังบ่ทันรีวิวให้เบิ่งดู เอาไปข้างเฮ็ดดอก ย่านคนเฒ่ากินบ่ได้เนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
ไป ไปข้าง
สิตำใส่อีกบ่
ไป ต้องมาข้างข้างแล้วห้อยคนเรื่อยๆได้เฒ่า
โอ้ยมันบ่ทันฮ้อนมันสิได้คนจะได้ไวอะแท้
อืม เออ
เด้อพี่น้อง
ข้างไฟแล้ว
ยังเด้อ
อืมบัดนี้ยายก็สิแกะ ผักขะนี่จ้าเด้อนี่ บังบ่พี่น้องแกะผักขะ <laughs> ยายแกะผักขะ ไว้นี่บิดจังซี่เนาะจ้าเนาะ แกะผักขะ แล้วก็นางรัก นะจ้าเนาะ เอาบัดนี้ยายก็สิบิด ผักอีตู ภาษา อีสานเฮาเอิ้นผักอีตู ภาษาไทยเอิ้นนางรักเด้อจ้านี่ อืม ใส่แกงหน่อไม้ ใส่แกงงัดทั้งงัดนะจ๊ะเนาะ ตาทองไป กวนสวนล่ะ ยายก็สิเล่นบ้านคนเดียว ป้า ยายก็ แวะล้างมาแล้วแล้วกัน ยายไปเบิ่งหม้อก่อน หม้อพุดเบะเบะเบะแล้ว คน ไปสวนแล้วมาเด้อเฒ่ามาปรุงเด้อเฒ่าเด้อข่อยบ่ฮู้ปรุง
จ้า
ยายเอาปลาใส่แล้ว เอาปลาใส่แล้ว จักหน่อยจังสิตาทองสิมาปรุงยังโกนสวนอยู่ ตาทองเสียงเอออยู่ ยายเอาปลาใส่ถาก่อนยายเล่นบ้านอีกก่อน <laughs> โอ้ย ก็มีตาทองยังได้แซวได้หัวเนาะจ้าเนาะ น้องเห็นบ่ น่าแซ่บบ่พี่น้องน่าแซ่บบ่พี่น้องขนาดบ่ทันได้ใส่หอมหอมห่วยห่วยขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย มาแต่คนสวนมาปรุงแล้วอยู่ใกล้ๆปรุงแล้วก็ จักสิได้ไปกวนใหม่เด้อจ้าเด้อ
คน
ใส่รสดีลงไป ตาทองก็ว่าจังซี่จังซี่ก็แซ่บว่าเนาะเนาะคันมีตาทองก็แซ่บแน่ อันนี้
ใส่
หัวเราะกันแน่เอา
ใส่ชู นะ
เอาสรุปเอา
ตอนนี้สิใส่ผักสะ
ผักสะ
ใส่
ผักสะอม
ผักสะอมกับ
เออเอาพี่น้อง
ผักอีตู
นี่น่าแซ่บบ่พี่น้องป๊าด น่าแซ่บบ่พี่น้อง
แซ่บขนาดเลยพี่น้องแซ่บแซ่บอ้าวเอาออกล่ะ
คนมันใส่หอมแล้วก็คน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนพี่น้องเนาะโอ้ย
นี่
ตอนโดดว่านี่ลูกหนึ่ง
โอ้ลูกโดดลูกโดด
ยายลักใส่ลูกโดดลูกหนึ่งเด้อ
เออ <laughs> เออพี่น้องอู้ตักขึ้นมาเบิ่งเถา
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อืมหอม
คนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่นางรักกับผักอันนี้ ก็อันนี้ลงไปหอมห่วยห่วยเลยพี่น้อง
เดี๋ยวสิตักให้เบิ่งละเนาะ
เออพี่น้อง
โอ
แซ่บ
้ย
มาแต่ยายบ่ได้กินอ่างดอกเด้อมื้อนี้
เดี๋ยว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 โอ้ย
ให้ให้ตาแท่งซีมก่อนให้ตาทองซีมก่อน
เดี๋ยวป้าก็มีโอ้ย
โอ้ ยปลาคออู้แกงเหล่าๆแซ่บๆมาเอาในยายเด้อมื้อนี้เด้อ
แกงเหล่าๆใส่ป้านี่
มาเอาในยาย
คนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มากินในยายเด้อเอาซีมก่อนเถาสิแซ่บบ่
โอ้ยบ่ทันมีตาสิชิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ตาซีมล่ะ
อืมแซ่บ
แซ่บแซ่บ
มือสั่นทัดๆพี่น้อง
อืม
เลยสดแก้ม
<laughs> เออแซ่บแซ่บนี่แหละ
อืม
พอคั่วมาเอิ้นเอาพอคั่วนี่ไปเด้อ
แล้วล่ะพี่น้อง
ในตาทองเดี๋ยวป้งไว้อันนี้ตาทองสิเหลือป้งไว้แล้วเด้อจ้าเด้อยายก็สิจบคลิปเด้อพี่น้องมาเอาในตาทองเด้อมื้อนี้มากับยายเด้อบ่ได้กินอ่างดอกตาทองสิเผาไปกลสวนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
กะแกงหน่อไม้แกงลาวเด้อจ้าเด้อยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจ
เจียงละลาวเด้อพี่น้องใส่ป้า
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ให้ยายด้วยดีเสมอมาแล้วยายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
นั่งอาปาก สวัสดีครับ
อืมสองครั้งแล้วนะขอติดตามคลิป
ตาต่อไปเด้อพี่น้อง
คลิปหากินหาอยากเนาะเฒ่าเนาะ
เยี่ยม จ้า
หาเฮ็ดกินหาอยากมาเฮ็ดกินจังซี่เลยจ้าเด้อคนเฒ่าเนาะเออ
ตาก็หากินได้อยากนี่แหละพี่น้อง
ไปไปหาเฮ็ดเวียกต่อเด้อจ้าบัดนี้
ใช่แล้วแหละพี่น้อง <laughs>